ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล ฝึกช้างใช้ลือโลก คำขวัญของจังหวัดลำปาง อันเป็นที่ตั้งของวิทยาลัยการอาชีพเกาะคา เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำสังคม
ยินดีต้อนรับสู่วิทยาลัยการอาชีพเกาะคา วิทยาลัยการอาชีพเกาะคา ตั้งอยู่เลขที่ สี่สองเก้า หมู่ สอง ตำบลศาลา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ประวัติวิทยาลัย วิทยาลัยการอาชีพเกาะคา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เพื่อส่งเสริมการศึกษาด้านอาชีวศึกษาของชาติ คือการศึกษาเพื่อการประกอบอาชีพ และขยายโอกาสทางการศึกษาสู่ท้องถิ่น ให้สอดคล้องกับแผนการศึกษาแห่งชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของชาติ ปรัชญาวิทยาลัย เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำสังคม เรียนดี หมายถึงมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และประกอบสัมมาอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีวินัย หมายถึงมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีวินัยในตนเอง เคารพกฎกติกาในสังคม ประพฤติปฏิบัติตามระเบียบของวิทยาลัยและสังคม ใฝ่คุณธรรม หมายถึงมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ใฝ่หาและประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามต่อตนเองและผู้อื่น เป็นสมาชิกที่ดีแก่สังคม นำสังคม หมายถึงมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความเชื่อมั่นในตนเอง เป็นผู้นำ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าทำ กล้าแสดงออกในสิ่งที่ดีงาม และถูกต้อง
วิสัยทัศน์ของวิทยาลัย วิทยาลัยการอาชีพเกาะคา เป็นสถาบันแห่งการเรียนรู้วิชาชีพที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาผู้เรียนก้าวสู่คุณภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐานการอาชีวศึกษา โดยสอดคล้องกับวัฒนธรรมท้องถิ่น พันธกิจของวิทยาลัย จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ให้มีทักษะในวิชาชีพ มีระเบียบวินัย มีคุณธรรม มีจรรยาบรรณในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดีของสังคมและชุมชนท้องถิ่น เป้าหมายของสถานศึกษา นักเรียนนักศึกษามีความรู้เชิงวิชาชีพ ด้านช่างอุตสาหกรรม ด้านพาณิชยกรรม ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ตามเกณฑ์มาตรฐานอาชีวศึกษา และประกอบอาชีพอิสระได้ วิทยาลัยการอาชีพเกาะคา ดำเนินงานภายใต้การบริหารโดย นายทิวาเทพเสนา ผู้อำนวยการ นายทวีบัวทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายรักโชคสุวัฒนสกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายสุภชัยพัวพันธ์พิพัฒน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางดารณีขุนโขลนสถาพร รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วิทยาลัยการอาชีพเกาะคา จัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติจริง ฝึกปฏิบัติในสถานประกอบการ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม ควบคู่กับทักษะที่ชำนาญ พร้อมกับการให้บริการชุมชน เตรียมพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงาน และการศึกษาต่ออย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแล้ว วิทยาลัยการอาชีพเกาะคา ยังได้ส่งเสริมประสบการณ์ตรง โดยการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมด้านทักษะวิชาชีพ กิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมด้านการส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมด้านการบริการชุมชน โครงการอบรมวิชาชีพอิสระ หนึ่งร้อยแปด อาชีพ การฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น เป็นต้น วิทยาลัยการอาชีพเกาะคา มีความมุ่งมั่นในการสร้างโอกาสทางการศึกษา ผลิตกำลังคนระดับฝีมือและระดับช่างเทคนิค ให้มีประสิทธิภาพ ควบคู่กับคุณธรรมจริยธรรมเป็นสำคัญ พร้อมให้บริการแก่ชุมชนและหน่วยงานในท้องถิ่น ภายใต้ปรัชญาของวิทยาลัย เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำสังคม